แก้ยังไงอะครับ กรรมเป็นยังไงก่อน แล้วมันแก้ยังไง เอาอะไรไปจับแก้ มันเหมือนเสื้อผ้าไหม เสื้อผ้าเสื้อก็ถอดเนาะ ปลดกระดุมกางเกงซิปรูดออก มันจับยังไง มันแก้ยังไง ไอ้คนที่แก้จับได้ไหม เออ คนที่เอากรรมเราไปให้เขาแก้ เอาอะไรใส่ไปให้เขาแก้อะ เงินอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ย โอนไม่ให้เขาเองอะ โอนไม่ให้เขาแก้กรรม จะบอกว่าโง่ก็ก็ดูจะดูดูจะรุนแรงไป เพราะมันไม่ใช่ความผิด ความเชื่อไม่ใช่ความผิด แต่เชื่อแบบไหนที่มันส่งเสริม ถามว่าแก้กรรมแก้ชาติไหนอะ คุณเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน คุณแก้ได้หมดไหม และคนแก้ถ้าแก้ได้คุณต้องรู้ว่าการเกิดครั้งแรก คุณเกิดเป็นอะไร อนุแรกที่อุบัติขึ้นมาในการเกิดอ่ะ ก่อนจะไปแก้แก้กรรมให้คนอื่น คุณต้องรู้ก่อน หมายความว่ารู้ตัวเองก่อน